จ่ายเอง
มีย่อยห้าสิบบาท ห้าสิบบาท เอาเงินเรียนบ่ เงินเยอะเออเดี๋ยวเรา
วันนี้อยู่ในโหมด อยู่ในเมืองอยู่เด้อกล่าวทักทายสบายดีสบายดียามเย็นทุกคนวันนี้ครูโอมาอยู่ในเมืองห้วยทรายแล้วเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยทั้งในและก็ต่างประเทศเนาะตอนนี้ครูโอมาอยู่ที่อ่า ถนนหรือว่าทาง ไปห้วยทรายเนาะทางในเมืองจะเข้าในเมืองห้วยทรายตอนนี้ครูโอมาอยู่กับน้องพิมพ์
เย้ได้เข้ามาในเมืองแล้ว
เข้ามาในเมืองแล้วฮู้บ่ว่าอาจารย์จะพาไปหยัง
ไปซื้อชุดนักเรียนดีใจหลาย
ดีใจไล่ที่ได้ไปซื้อชุดนักเรียนดีใจที่ได้กลับมาโรงเรียนดีใจบ่
ดีใจสุดๆเลย
ดีใจสุดๆเลยถ่ายคลิปอยู่เด้อ
สบายดีชาวลาวและชาวไทยทุกคน
แปลกใจเนาะกล้องกล้องกล้องใหม่พิมพ์
แม่นเขิน
<laughs> เขินเขินกล้องใหม่เลย
แม่น
พิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์จอยเนาะเพราะว่าพิมพ์กลับบ้าน พิมพ์อยู่บ้าน อยู่บ้านเฮ็ดหยังคือว่าจอยแท้พิมพ์
ไป ไร่
ไปให้ไปเสียหญ้าให้
เสียหญ้า แม่นไปทุกมื้อเลย
ไปทุกมื้อเลย ตื่นแต่เช้ามาค่ำไปเขาจะไปทางใดฮู้บ่ว่าอาจารย์จะพาไปทางใด
แม่น ไปทางนี้ไปตลาด
ไปตลาดหยัง
ตลาดสิมี
ไปอ้าให้พิมพ์จับกล้อง เขาสิไปซื้อเดี๋ยวอ่า <laughs> ครูโอจะพาพิมพ์ไปซื้อ เอ่อเสื้อสาวนุ่มมาให้พิมพ์หนึ่งโตเหลือนั่นพิมพ์อยากได้อย่างซื้อเองเพราะว่า พิมพ์มีงบแล้วแม่นบ่
แม่นดีใจหลาย
ผู้ใดให้งบ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ทางฝั่งไทย
แม่น
ให้งบน้องพิมพ์ เนาะคลิปที่แล้วแม่นบ่พิมพ์
แม่น
คลิปที่แล้วเนาะถ้าว่าผู้ใดยังบ่ได้ติดตามเนาะยังบ่ได้ชมก็กลับไปชมเนาะว่าเป็นหยังผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสั่งให้น้องพิมพ์เนาะแล้วก็ให้เงินน้องพิมพ์ไป
แม่น
ซื้อเครื่องซื้ออุปกรณ์การเรียนเนาะ ท้ายนี่เห็นอีกเห็นบ่
เห็น
อันนี้คือทางที่เราออกจากจากสายพิมพ์จากโรงเรียนเนาะ
แม่น
เขาไปอ่า
ไปสู่ตลาด
ไปตลาดที่ดอนมีแต่ว่าออกนอกเมืองอันนี้นะถ้าเข้าในเมืองจะเป็นทางพุ่นเนาะ ถ้าไปในเมือง จะมี เบิ่งเห็นอยู่บ่ มื้อนี้มาบ่ได้ใส่หมวกลืมออกมาแต่หอพักจากหอพักมาอ่าตลาดนี่ก็บ่ไกลก็เลยลืมเนาะฟ้าวแด่เพราะว่า วันเสาร์วันอาทิตย์ว่าสิพาพิมพ์ไปซื้อก็บ่ทัน แล้วมื้อนี้หลังจากเลิกโรงเรียนแล้วก็พาน้องพิมพ์มาซื้อเครื่อง จะพากันไปเบิ่งว่าอยู่ตลาดซีดอนมีจะมีบ่เนาะสุดหยังล่ะพิมพ์
ชุดนักเรียนกับชุดสาวหนุ่ม
สุดนักเรียนกับสุดสาวหนุ่มเพราะว่าหมดปีแล้วเนาะนุ่งแต่สุดเก่าแม่นบ่
แม่น
ปีนี้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นใจดีเนาะ ให้งบน้องพิมพ์เอาน้องพิมพ์จับจับจุ้งๆเลยพิมพ์ อ่า เพิ่นไปเลี้ยว
อืมทางเข้าตลาดมี
อ๋อจะออกบ่ทื่อทางแล้วเด้ออีหล่า จะว่า จะบ่งามคือเอ้าอันนี้บ่แม่นคนลาวติคือว่าย่างกันนี่ Hello ย่างทางก็ได้วะน่ะ ทางไหน สี่นาทีอ่ะหกนาทีไปเลือก เนี่ยอยากได้สิ้นบ่ อยากได้สิ้น เครื่องกับบ่เปลี่ยน นุ่งมาเลย <laughs>
อันนี้มันเบอร์อันนี้มันเด็กน้อย
น้อง ใส่เบอร์อย่าง
เบอร์แปดด้วย
เบอร์แปด
มันบ่มีก็ตรงนี้
ถ้าบ่มีกับเบิ่งร้านอื่นก็ได้ ไป ตลาดซีดอนนี พาเลือกซื้อเครื่อง แล้วเท่านี้บ่มีอ่ะ เนี่ยเอาเบิ่งนี่ก่อนนะก็ได้
ฮันน่ะเดี๋ยวกูให้ ไปเลย ในตีนจะมี
แบบอยากได้แบบสำเร็จรูปเลยบ่
อืม
ตัวตัดแล้วจะบ่มีที่อันนี้มันจะมีคล้ายๆกันนี่แหละ มันมีอันตัวตัดแล้ว
ไปเบิ่งบ่อนอื่นก่อนเนาะ สิคือกันติ เสื้อสาวหนุ่มเขาขายเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ
มันถ้าใคร
แสนเจ็ดสิบ จ่ายเอง
อันนี้ย่อยห้าสิบบาท
ย่อยห้าสิบบาท
เอาเงินเรียนบ่ เงินเยอะเออเดี๋ยวเรา
ได้ โอ้เครื่อง อ๋อมาโละทั่ว บ่ถามนี่ <laughs> อยู่นี่มี เบอร์หยัง
เบอร์เอสก็มีเบอร์ เอ็ม ก็มีเบอร์ เอส ก็มี
พื้นเท่าไหร่น่ะ
สองแสนกีบจ้ะ
สองแสนกีบ
เอาเอสมากิน
สองแสนกีบ
อันนี้ก็ได้เอง
เอาแสนเก้าไป
แสนห้าบ่ได้
ทึนก็บ่ได้เลย
<laughs> ทุนก็บ่ได้
แล้วตอนนี้
แสนแสนเก้าเนาะ นั่นน่ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวอาจารย์ซื้อให้อัน พิมพ์ก็บ่ต้องออกเงินตัวเอง พาโละแท้โละว่า บ่เสื้อนี่ <laughs> ดุมันตลอด บ่ขี้คร้านบ่คร้านโรงเรียนเรียนให้เก่ง
ใส่ด้วยจ้ะ
โอ้ยไป
เอื่อยกิ
บ่อาจารย์เหรอ
หน้า
<laughs> อันนี้บ่รู้จักได้ <laughs> เป็นนักเรียนซื่อๆ
อ๋อ
ส่งเสริม
อาจารย์ยังขึ้นหน่อยแต่ทำนักเรียนน้อยลืมนักเรียน
<laughs> น้อย
บอกมาซื้อเสื้อสาวหนุ่มกับอาจารย์มาซื้อละ แต่มันมาตัวใหญ่เลย
เนาะ
เลยถ้าไปถ้ามาเป็นอาจารย์ว่ะอาจารย์เป็นนักเรียนเท่ากัน
อาจารย์กับนักเรียนเท่ากันมาซะ ตอนตอนอาจารย์เป็นนักเรียนบุญเฮ็ดเวียกหลายโพด <laughs> ก็เลยน้อยขาดธาตุอาหารพร้อม <laughs> เนาะพิมพ์เนาะ
อืม
ใส่โชว์เบิ่งได้หยังเด้ อ่าได้สิ้นได้เสื้อเสื้อสาวหนุ่ม
ไปสิ้นนักเรียนเดียวเสือเสานุ่ม อาจารย์คนงามที่
อาจารย์คนงามสิให้งามบ่งามก็ว่างามแล้วบัดนี้แม่น่ะ
ขอบใจ โอ้งามเนาะ งามที่ใจ
<laughs> งามที่ใจว่าซั่น ไปเอาไปซื้อของกินบัดนี้ ซื้อของกิน รถเมื่อกี้เขาเอาไว้ใส่พุ่นแหละ พู้นเอาไว้ลุ่มพุ่นรถเกือบสิบ่ทันเนาะเกือบเขาสิ เราคิดว่าน้องเป็น แม่ค้าคิดว่าน้องเป็นน้องของอาจารย์ ที่แท้บ่ฮู้จักกันเลยเนาะเมื่อก่อนเนาะถ้าอาจารย์บ่ย้ายมาสอนอยู่นี่ก็บ่ฮู้จักนะ
บ่ถ้าอาจารย์บ่ย้ายตอนนี้นี่น้องก็บ่ได้มีโอกาสมาเรียนแล้ว
บ่มีโอกาสได้เรียนพุ่น
แม่น
นั่น เว้าแล้วน้ำตาพิมพ์จะไหลแล้วบัดนี้ เว้าหลายก็เว้าบ่ได้อีกเดี๋ยวไห้ เนาะพิมพ์เนาะ นั่นจะให้ได้อายเขาได้นี่กลางตลาด เบิ่งรถเด้ทางหลัง ดีใจสุดๆแล้วเนาะได้เสื้อสาวหนุ่มแล้วเนาะ ก่อนจะได้เป็นสาวหนุ่มก่อนจะได้เข้าสาวหนุ่มบ่แม่นง่ายเนาะพิมพ์เนาะ
แม่น
หอมทุเรียน มักไหม้เด้อมักไหม้เด้อ <laughs> แม่ค้าก็งามมักไหม้ก็สด <laughs> ซื้อหยัง กินหยัง กินอะไร ข้าวเขามีแล้วซื้อของกินถ้าอยากกิน อันนี้ลาบ น้องจะซื้อหยัง จะกินหยังน้อ
หลับไปที่
<laughs> ฮะ
หลับ
ซื้อลาบอยากกินลาบ ว้าอยากกินลาบบ่ซั่น
เดี๋ยวน้องจ่ายเองก็ได้
ยัง ฮะ
เอาเท่าไหร่
ยังยังเตาพันรับเป็นยังมันนึกก่อนยังไงนะ
ลาบเป็ด เดี๋ยว พิมพ์ เงินสดมีเท่าไหร่
ฮะ
เงินสด
เงินน้อง
จะรับเป็ดเนี่ยโอ้
มีสองแสนปลาย
ซุปไก่เนาะอีกยัง
อาจารย์มาสแกนใจ
เดี๋ยวน้องจ่ายเองก็ได้
อ่าเอาใจ
อ่ะเขียว
โอเค
พอดี
ไอ้น้อย
อาจ่ายไปก่อน เงินที่มอบไป
ไอ้น้อยมาแล้ว น้อยบ่มาไอ้น้อยบ่มาเถอะ ฮะ เออ
ได้แล้ว
ยังบ่มาฮอดเถอะ
ไปคุณไปซื้อข้าวซอยกันอยากกินข้าวซอยบ่ได้กินข้าวซอยโดนโดน
ฮะ
กินข้าวซอย ขนมเป็นตาแซ่บ ช่วงนี้ลดกินหวานก่อน <laughs> มื้อหน้าก่อน
เคย
ข้าวซอย
เอาแต่นี้
บ่ลืมค่ะว่าลดกินหวาน
เอาส่วนยังได้ส่งหรือว่าส่วนเยอะ
ข้าวซอยข้าวซอยน้ำหน้าถุงเท่าไหร่น่ะ
ชุดหนึ่งสี่สิบพัน
ชุดหนึ่งสี่สิบ เอาชุดหนึ่ง นี่เด้อเอ่อเอาใส่ตู้เย็นย้านมันสิแข็งบ่เพราะว่ากินคาบเดียวบ่หมดดอกคนเดียว
อ่าเอาปะไว้แล้วก็เมื่อคืนมาที่กินแล้วก็อุ่นเอาก็ได้
ได้อยู่เนาะถ้าบ่ซั้นนี่สิซื้อแบบนี้เอา
เอาตัวได้
อันนี้เนาะ อะ
อันนี้แล้วก็น้ำนะห้องหนึ่งสิ
แม่นอันนี้ นำหน้าข้าวซอย อันนี้ข้าวซอย ชุดหนึ่งสี่สิบพันอันนี้ข้าวเปียก ข้าวเปียก
นี่แหละข้าวเปียกเขา
ข้าวเปียกเส้น
<laughs>
<laughs> แม่ค้า
สแกนโอนอ่ะ
แม่นสแกนจ่าย นี่อยู่นี่ก็มีข้าวซอย มื้อหน้าก่อน ข้าวซอยข้าวเปียกอันนี้ ขาย มีซื้อมักถั่วบ่ มัดเท่าไหร่ไหมคะ มัดสิบพันโอ้พอดีมีสิบพัน <laughs> ให้พิมพ์จ่ายเอา เงินอาจารย์นี่แหละให้พิมพ์จ่าย <laughs> เบิ่งสิจ่ายเป็นอยู่ <laughs> พยอกบ่นึงพิมพ์ให้แหละ <laughs> ไป จ่ายแล้วก็จับพร้อม นี่ตลาดของกิน ตลาดสด
เอาย่าง
ตลาดซีดอนมีโอ้เขายังเฮ็ดอยู่พุ่นยังบ่แล้ว ถ้าเขาเฮ็ดอยู่พุ่นแล้ว ทางนี้เขาอียุบบ่หรือว่าเขาอีขยายอีก น่าจะขยายอีกเนาะ บ่ยังละติ ถ้าบ่เอาสิกลับเด้ อ๋อพิมพ์พิมพ์พิมพ์ stop หยุดก่อน <laughs> ลืมผักหอม ลืมได้แนวใด เจ้ามีละบ่ แม่น ผักหอมอันนี้กับอันนี้เอาเอาอันตัวอันปนกันหันก็ได้ เท่าใดน่ะนะ สิบพัน สิบพันกีบเงินลาว <laughs> เอามัดเดียวกับพอมืออื่นมือฮือยังมาอีก สำนีพอบ่ เฮ็ดอันนี้เท่าไหร่น่ะ สิบพันอ่ะ เอ่อเดี๋ยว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  <laughs> คิดเบิ่งอันได้ เอาลืมซื้อ เฮ็ด ไข่ อ๋อยังไข่บ่นึงค่อยไปแวะซื้อก็ได้ เอาถุงหนึ่ง แม่นเอาเอาเฮ็ดเค็ม เฮ็ดเค็มเฮ็ดเค็ม ไป พิมพ์ได้สิ่งที่อยากได้แล้วเด้ แม่น่ะพิมพ์ ไป ยังไปซื้อ ข้าวสาร ไปซื้อข้าวสารก่อนพิมพ์ หอมทุเรียน พิมพ์ลากล้องก่อนพิมพ์ <laughs> สิไปต่อละเด้อ เบิ่งรถแด ย่างนะเบิ่งเพิ่นเบิ่งโตแด จื้อบ่ว่าเราเอารถไว้ใส่ หืม นี่ ไป เอาดิ เออนั่นแหละ เบิ่งกล้องหนึ่งสองสาม